มาแล้วครับ รถหายาก Camry 2.0G นะ ปี 2019 นะครับ เลขไมล์เพียง 100,000 ถ้วนๆนะ ล้อแม็กขอบ 17 ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาให้ครบเลย เซ็นเซอร์หน้ามีมาครบนะครับ กระจังหน้าสีบรอนซ์เงินตัดด้วยเทานะ เทาบรอนซ์สวยๆ แบบนี้นะครับ รถปลดประจำการจากหน่วยงานนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ใครมองหาอยู่มาได้เลย เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูรอบคันนะครับ คันนี้ ล้อแม็กขอบ 17 นะ หุ้มด้วยยางมิชลินมาเลยคันนี้นะครับ ใครมองหาอยู่มาได้นะ ที่ซอยเสรีไทย 68 เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดมาครบนะครับ ไฟท้าย LED ตัว 2.0G นะครับ คันนี้ ครับ สวยๆครับ คันนี้สวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ เราคัดแต่รถเกรด A มาขายให้คุณลูกค้านะครับ สนใจสอบถามมาส่วนตัวได้นะ แคมรี่เรามีเกือบทุกรุ่นเลยที่ 0912229932 โทรหรือว่า add ไลน์มาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูชมรอบคันแล้วดูภายนอกภายในนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0G นะครับ 167 แรงม้านะคันนี้ พร้อมมาด้วยเกียร์ออโต้ 6 สปีดเดินหน้านะ ห้องเครื่องก็จะใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะ คันนี้ไม่มีชนเลยเนี่ยน็อตฝากระโปรงหน้าซอกเดิมหลังเดิม ตัวนี้อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ที่เรา คัดแต่รถสวยเกรด A มาให้คุณลูกค้านะครับ รับประกันตัวถังรถนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ ภายในห้องโดยสารก็ไม่ใหม่นะ รถแทบจะใช้คนเดียวเลยครับ รถปลดประจำการจากหน่วยงานมาแผงประตูใหม่ๆแบบนี้เลย ตัดมาด้วย piano black นะ สีดำนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้า ตัวเซตเบาะอยู่ 2 ตำแหน่งนะครับ เซตได้ถึง 2 คนเลย เบาะไฟฟ้าหน้าซ้ายขวานะ พร้อม memory นะครับ ดู ตัวนี้ push start นะครับพวงมาลัย multifunction จอกล้องถอยแอร์ออโต้ที่วางแก้วที่เก็บสัมภาระเบาะใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ หลังคาใหม่ๆนะ เพราะว่าเป็นรถปลดประจำการจากหน่วยงานนะครับ คันนี้จะไม่มียันนะครับผมครับ แอร์หลังแผงข้างหลังใหม่ๆแอร์หลังนะครับ เบาะหลัง ใครหาอยู่มาได้เลยโทรมานะ รับจองทุกรุ่นเลยนะครับ แอร์หลังมีมาครบ คันนี้ราคาย่อมเยาด้วย 699,000 นะครับ ดูด้านหลังครับตัวนี้ ข้างหลังเนี่ยถุงก๊อฟได้3ใบเลยนะครับถุงก๊อฟได้3ใบเดี๋ยวแอบดูข้างหลังหน่อยมีชนหรือเปล่าฝาหลังเคยถอดไหมนี่ครับ ปุ๊บ น็อต เดิมๆครับทั้งสองฝั่งนะเรารับประกันนะคืนเต็มเลยนะครับคืนเต็ม พาชมกันนะครับสวยๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะครับ รอบคันใครหาอยู่มารับไปใช้ได้เลยซอยเสรีไทย68นะรับจองนะ add ไลน์มาได้เลย 0912229932 นะครับ โทรมาไลน์มาได้นะครับ มีเตือนมุมอับสายตาด้วยนะครับคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องพายดูในรถกันนะครับปุ๊บ รุ่นนี้เป็น push start นะครับ Smart Entry กุญแจเป็น สตาร์ทชึ่งนะครับ ติดแล้วเป็น 2.0 เบนซินนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วหน้าจอ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์ 103,827 กิโลนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะรถปี 2019 นะครับ รถปลดประจำการด้วยเข้าศูนย์ทุกระยะเช็คศูนย์ได้เลย ที่เราไม่มีกอไม้ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะไฟ ambient light มีด้วยนะครับตัวนี้ แอร์ออโต้แอร์แยกฝั่งนะ ซ้ายเย็นฝาร้อนฝาร้อนซ้ายเย็นได้นะครับ มีชาร์จ มาให้ด้วยเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านี่ กว้างๆครับที่เก็บสัมภาระ ช่องเก็บของ รถปี 2019 นะครับคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะ สรุปรุ่นนะครับ Camry 2.0G ปี 2019 เลขไมล์ 100,000 กิโลนะ ราคาขายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ รับจองทุกรุ่นนะ มาได้เลยนะครับ ที่ซอยเสรีไทย 68 ลองขับได้นะครับ หรือปรึกษาด้านไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ 699,000 เนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นนิดๆครับหมื่นนิดๆฟรีดาวน์นะ แล้วพบกันนะครับกับคลิปหน้านะครับ